ช่วงภาษาเทิงวันละคำ
ดอกบัวตองนี่บานอยู่บนยอดดอย สวยขนาด สวัสดีเจ้า โอ้ มึน สวัสดีเจ้า ภาษาเติงวรรณกรรมวันนี้ขอเสนอกรรมว่า ป้อจายตั๋วดำ
ดอกบัวตองนี่บานอยู่บน สวัสดีเจ้า
ปกตินะเจ้าป้อจายตั๋วดำก็มีฮื้อเห็นต่ำท้องตลาดมากมายหลากหลายนะเจ้ายิ่งไปแถวถนนข้าวสารที่กรุงเทพนะเจ้าจะเห็นป้อจายตั๋วดำเดินเป็นเมี่ยงควักไข่ควักไขว้ไปหมดเลย เขาเรียกกันว่าฝรั่งนิโกรนะเจ้าแต่คำว่าป้อจายตั๋วดำมันเป็นประเด็นขึ้นมาเมื่อสาวหยกธัญกันนางโพสต์ขึ้นบนสื่อออนไลน์ว่า จะต้องแย่งมาให้ได้ป้อจายตั๋วดำเนี่ย งานนี้ป้อจายคาสโนวาผิวเข้มคล้ำอย่างป้อจายวีวีรภาพที่เคยมีข่าวกิ๊กกักกับแม่ยิงหยกนั้นงานเข้าขนาดเพราะบอกหัวแม่ยิงหยกนั้นหมายถึงป้อจายวีหรือเปล่าเนอะจะอู้จะอั้นจะอี้ก็บอกหัวแม่ยิงปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูลทเวนตี้ไทยแลนด์เปิ้ลจะยะอย่างนะเจ้าเห็นว่าช่วงนี้ก็ห่างๆเหินๆกันอยู่แต่มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะเจ้าว่าพ่อจายผิวดำเนี่ยเขาว่ากันว่าใหญ่ขนาด ถ้าเจ้าหมายถึงตั๋วขนาดตั๋วน่ะมันใหญ่ขนาดถ้าได้มาเคียงข้างล่ะอู้ตายคงจะลำแต่แต่เลยเนอะ ภาษาเทิงวันละคำวันนี้เนอะ สวัสดีเจ้า <laughs> เจ้เทิงขอตัวไปหาป้าจายผิวดำตั๋วดำกินก็โอ้บ่ใจคบหาสมาคมก่อนเนอะ
แต่เขาว่ากันว่าใหญ่ขนาด ไส้อั่วคงจะใหญ่ขนาดเนาะ
ช่วงภาษาเทิงวันละคำ